ผมเข้าสังคมไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ถูกบูลลี่ตลอดในโรงเรียน
อืม
People was crazy, man. It's like เอามีดมาที่คอในโรงเรียนอะแบบกูไม่ชอบมึง มึงไม่ belong here อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ไม่สนใจ ทุกคนก็แบบหันหนี
อืม
And I was like, why?
อืม
เหมือนมี100คอมเมนต์ 99 อันบอกว่าดีหมดเลย แต่ว่ามีอันนึงบอกว่า
อืม
I don't like this
Yeah.
แล้วมันเราก็จะโฟกัสแต่อันนั้น จะรู้สึกว่าแบบการไม่แคร์คือสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
คุณเกิดมาเพื่ออะไรพี่อยากรู้ในวัยเนี้ยในวันเนี้ยวันนี้คุณมีคำตอบไหม
ผมเกิดมาเพื่อ having fun
อืม
แบบว่า for now นะครับ ตอนนี้นะครับ
อืม
รู้สึกว่าอยากที่จะมีความสุข อยากที่จะใช้ชีวิตแล้วแบบไม่เครียดอะครับ ใช้ชีวิตมีความสุข ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอยากทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ที่แบบตั้งแต่เด็กเคยใฝ่ฝันมาว่าอยากทำแล้วพอ 30 มีโอกาสได้ทำ happy that's it
เออเป็นอย่างที่คิดไว้ไหมทั้งหมดนี้
ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไปครับ
แต่ก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่อยากเป็น
ก็
แต่งเพลงร้องเพลง
ใช่ ใช่ครับแต่งเพลงร้องเพลง
ศิลปิน
living life
อะไรที่มัน bring you joy มากที่สุดตอนนี้
ถ้าไม่นับดนตรีนะครับ
อืม
ก็คงเป็นเพื่อนๆมั้งครับ คือคนอื่นอาจจะบอกว่าพอยิ่งแก่ขึ้นเพื่อนก็จะน้อยลง
อืม
like แต่ว่าของผมกลายเป็นว่ายิ่งอายุเยอะขึ้น ยิ่งรู้สึกว่าเราอยากที่จะ explore มากขึ้น อยากจะไปเจอผู้คนใหม่ๆ อยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเปิดโลกของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมจะไม่คุยกับใครเลย แบบว่าถามคำตอบคำ
อืม
เมื่อก่อนพ่อแม่ผมแยกทางกันหย่ากันครับแล้วก็พ่อแม่เป็นคนที่ย้ายที่ในการใช้ชีวิตบ่อยมาก
ครับ
แม่จะไปทำงานต่างประเทศบ่อย แล้วก็จะย้ายผมไปอยู่กับญาติบ่อยอะไรเงี้ยผมก็จะเปลี่ยนที่เรียนบ่อยๆทำให้ผมเข้าสังคมไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยจริง
อืม
ๆ แล้วตอนที่ผมเรียนมัธยมอะครับ
อืม
ผมเป็นคนที่ถูกบูลลี่ตลอดในโรงเรียน
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนที่แปลกจากคนอื่น ผมเรียนต่างจังหวัดนะครับพูดตรงๆก็คือเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างแบบว่ากันดาร
อืม อืม
อยู่ห่างไกลจากสิ่งต่างๆ แล้วก็ people was crazy, man. It's like เอามีดมาเจาะที่คอในโรงเรียนอะแบบกูไม่ชอบมึง มึงไม่ belong here. It was like in a class
เออ
เป็นนั่งเรียนด้วยกันหลายคนมาก and I was one of them, and then ก็มีเด็กที่แบบโตกว่าเดินเข้ามาในห้องแล้วก็แบบเหมือนในหนังเลยครับ
เออ
แบบว่าเข้ามาแล้วก็มาแบบกอดคอแล้วก็มาแบบมีถือมีดคัตเตอร์ แล้วก็แบบว่ามาพยายามจะแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนก็ไม่สนใจ ทุกคนก็แบบหันหนีแบบ pretend to not seeing this,
อืม
and I was like, why?
อืม
ก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มหันไปทางสิ่งที่ทำได้ด้วยตัวเอง คือไม่ต้องพึ่งคนอื่น ก็คือทำเพลง
อืม
ระบายออกมาในเพลง
ต้องย้อนแล้ว2-3 ปีที่ผ่านมา it's like เต๋า and depression it's
Yeah.
just like เป็นพรีเซนเตอร์ของ depression ละเออพรีเซนเตอร์ ของซึมเศร้าเนาะซึ่ง you ทำได้ดีมาก
อ่า
you ทำได้ดีมาก และ you เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนที่เป็นมากว่ามันเป็นเรื่องปกติ
<laughs> Yes ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า it's all about me
อ่า
แค่ความคิดของเราเหมือนแบบว่าผมปล่อยวาง
เออ
ผมปล่อยวางกับเรื่องต่างๆ ได้แบบว่าผมเข้าใจว่าคนคนหนึ่งเกิดมามีคนรักเขาก็ต้องมีคนเกลียดเขาเป็นธรรมดา เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมารักเราได้ ตอนแรกที่ผมดีลกับมันไม่ได้ it was like แค่เหมือนมี100คอมเมนต์ 99 อันบอกว่าดีหมดเลย แต่ว่ามีอันนึงบอกว่า I don't like this แล้วมันเราก็จะโฟกัสแต่อันนั้นว่าแบบ why why จนตอนเนี้ยรู้สึกว่า โอเค I don't care about it anymore, man. I only care about the people that they care for me เขาสนใจเขารักเรา that's it man. แล้วมันก็ทำให้มีชีวิตสนุกขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดผมเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังก็คือ I was like I'm wearing a towel, a Balenciaga towel
เออ
ที่เป็นผ้าเช็ดตัวครับเล่นคอนเสิร์ต
อ่า
and I was like มันต้องมีคนมาคอมเมนต์แน่นอนว่าแบบว่า what the f this man มึงซื้อผ้าเช็ดตัวราคา 30,000 มาใส่แบบ it look stupid
เออ
แล้วผมก็เรียนรู้จากอันนี้ว่า โอเค that's gonna happen and I don't give a shit about it แล้วเราก็มีความสุขที่เราได้ทำ and that's it, man. Yeah, I just did it เพราะว่า I wanna do it. That's it. มันดีมากจริง ๆ นะ เมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าแบบการไม่แคร์คือสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยบางมันอาจจะเป็น mindset ที่บางคนใส่เข้ามาให้เราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า it's good, it's really good.